เบิ่มถึง3ชุด
นี่ผมให้มันกินมะละกอมา3 วันแล้ว
ได้ โยงมาได้เฮียนั่นที่ตูกนะเพราะเป็นเฮียได้อย่างเดียวแต่ได้สัตว์นะอาจเป็นนกเป็นกินได้
อาจจะเป็นนกหงส์หยกก็ได้
เป็นยกเป็นทุ่นอะไรก็ว่า เฮียอย่างเดียว
นี่ครับเจ้ายำครับ
มันจะกินไหมเนี่ย
หน่อยสิ ยำ เร็ว ยำเร็ว
นั่งเลย เย็นตรงนู้นร้อน
น้ำมันเนี่ยเริ่มจูนที่เท่าไหร่0.1
0.1ครับ
0.1เลย น้ำอะไรน้ำหมื่นเนี่ย
ถ้าเป็นนกบ้าน
น้ำหมื่นเนี่ย น้ำหมื่นหรือน้ำร้อยน้ำอะไร
น้ำ300หรือพันนะ
หรือพันเลยเหรอ
ใช้น้อยมากนะ 0.1 แค่4 หยดเอง
ใช้น้อย 0.1
แค่4 หยดเอง 0.2 ก็8 หยด
ตัวนี้ใครร้องดี ไอเบิร์ดใช่ป่ะ ร้องดี
เป็ดดอกนี่
มันจังหวะมันไม่ได้
ฝั่งนอกนี่ของใครเข้าไม่รู้ตัวเดียว10 ตัวทั้งแถบ
ฝั่งนี้เข้าตัวเดียว
ฝั่งนอก
ยำเร็ว
ว่ามีของพี่ป๊อปมันร้องดีน่าเข้า ไอเดียว กี่ดอกมัน
เดี๋ยว5 ดอก ไม่ร้องไม่ขัน
มีเบิ้ลตรงขันมาคู่นึง แล้วก็นั่งเงียบ
ไม่เอา เดี๋ยวมันต้องจูนไม่ได้จูนมัน
อยู่บ้านนาลิกน่าดู
เดี๋ยวต้องจูนนิดนึง นี่จะทำกันหน้าหนาไม่พอเหี้ย
มันกิน กอก็ พื้นหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยก้อยฝอยมันเจาะมะละกอน้ำหยอด โอ้
เทียบ
จริงไหมฝอยว่าจริงไหม
แช่นะแช่
ไอ้ลม
ดองเลยเหรอ
ดอง
ไว้เลยเหรอ
ทำแบบลม
ดองเป็น
พอหยิบมะละกอ
พอเขาหยิบเองใช่ไหมพอหยิบปุ๊บแล้วก็หยิบจากกระเป๋าออกมาเลยแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เอาน้ำเคลือบถ้วยไว้แล้วเทน้ำเปล่าเข้าไปมันก็เต็มพอดี
นั่นแหละ
มันก็ครบพอดีสุด
นั่นแหละอาจารย์ฝอย
ใช้สูตรไอ้นี่ดิสูตรยาสลบอะ
ไม่ค่อยได้เล่นน้ำเท่าไหร่หรอกเนี่ยดูดิ
ให้ดมให้ดม
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอาหรอกน้ำอ่ะ
ป้าย
นี่ไม่รู้ว่านางเบิ้ลอยู่เนี่ยพี่มอสของแท้เปล่า
ไปหนามนิรันดร์นิรันดร์แม่งเคืองอีกเนี่ย
มันไม่แข่งไง
แข่งเขาไม่ให้แข่งอะดิ
ตัวดันขี้อ่ะ
นี่ไม่ให้แข่งนี่บอกว่าเอาไว้สักขนามมาฝอย
ขี่กับของด้วยเรื่องของเรื่อง
<laughs> นี่บอก
ของดีที่หายตัวกลมๆ แต่นกมันเห็นอาการมันรู้ไงว่าจูนแบบขนาดนั้น
เบอร์อะไรอ่ะ
17จุกควิกไปเลียวจุกควิกไปยอ
จับตัดแก้มเนี่ย
จุกควิกไปยอจุกควิกไปลีก
จับตัดแก้มด้วย
จูนลงดีหน่อยนะฝอย
ลงอะไร
แม่งลงดีหน่อย
นกป่าที่มันนิ่งจัง
อีกไม่นานหรอกมึงอะตอนมึ
หรือว่าเลี้ยงมานานอย่าง
งแก่แล้วมึงจะตายเวลามึงหยอดน้ำ
ไม่นานไม่นาน
ฮะ
เกลือเขาจะเอาไอ้พวกนี้หยอดมึงเนี่ย
ที่เพิ่งไปเหมามานะแต่พี่เหี้ยมันนิ่งจังวะ
หยอด
ใครมีอินโดที่ไหนผมรับซื้อ
แล้วแม่งร้องที่หายดูอะ
เบิร์ดซื้อบางเผาไปดีไหม
พ่อเพื่อนผม
ไม่เคยซื้อบางเผานะ
เขาทำหมู
ไอ้ลายอ่ะ
ไป
ไอ้ลายเขาไม่ขายผมมาดิ
ตอนนั้น แล้วก่อนเขาตาย
ใครไปไม่รู้ไอ้ลาย
เขาดิ้น เขาดิ้น
มีเจ้าของแล้ว
ร้องเหมือนหมูเลย
เชื่อไหม
เหมือนหมูโดน
มีเจ้าของแล้ว